สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาเกิดใหม่ครั้งหน้าข้าขอเป็นนางเอกนะครับซึ่งเรื่องนี้มันมีความยาวทั้งหมดอยู่เจ็ดเล่มจบนะ ส่วนราคาปกซึ่งถ้าเกิดซื้อใน MEB ใช่ไหมราคาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับจะมีเล่มสองเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกบาทนะเล่มอื่นเนี่ยมันจะสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีขายอยู่ในสามเว็บเท่าที่ผมเห็นก็คือมีตัวของ MEB PInto และก็เด็กดีนะครับผมซึ่งมันจะมีราคาเท่ากันเพียงแต่ว่าบางที่เนี่ยมันจะมีส่วนลดตามโปรโมชั่นแตกต่างกันไปนะครับใครสะดวกที่ไหนก็ลองดูโปรโมชั่นราคาถูกแล้วก็ซื้อนะครับผมและเรื่องนี้มันก็จะมีให้อ่านฟรีราวประมาณสักสี่ร้อยกว่าหน้านะไม่ว่าจะเป็น MEB หรือแม้แต่บิงโตนะครับถ้าเป็นในเด็กดีเนี่ยมันก็จะให้อ่านอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ตอนนะใครสนใจก็ลองไปดูตามลิงก์ได้แล้วกันนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์อ่านฟรีไว้ให้นะส่วนถ้าอยากซื้อเนี่ยก็จะไป search ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ MEB หรือปิงโตนะครับ ราคาส่วนลดเนี่ยก็แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วกันมันจะมีเป็นช่วงๆนะอันนี้ต้องไปติดตามดูเองนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ได้ลดประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับมันเลยราคาถูกนะ ทีเนี้ยเรื่องราวของวาดชีวิตลิขิตชะตาเกิดใหม่ครั้งหน้าข้าขอเป็นนางเอกนะครับมันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าเซินเชียงเกอตัวของเซินเชียงเกอเธอเสียชีวิตแล้วหลังจากที่เธอเสียชีวิตเธอได้รับรู้ความเป็นจริงว่าเธอเป็นเพียงตัวประกอบตัวหนึ่งในนิยายเรื่องหนึ่งซึ่งนิยายเรื่องนี้นะครับจะมีนางเอกมีชื่อว่าเซินเจียวเจียวตัวของเซินเจียวเจียวเป็นนางเอกในนิยายจะได้พบรักกับพระเอกที่มีชื่อว่ากู้เฉินอี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งสองเนี่ยจะเป็นพระเอกนางเอกของนิยายเรื่องนี้ในขณะที่ตัวของนางเอกจริงๆก็คือตัว เซินเชียนเกอนะครับจะเป็นเพียงแค่ตัวประกอบที่จะเสียชีวิตไปโดยเวลาไม่นานตัวของนางเอกของเรื่องหรือเซินเชียนเกอเนี่ยเธอเป็นคุณหนูของตระกูลเซินแต่ว่าเธอโดนสลับตัวกับลูกสาวชาวบ้านนะครับชื่อว่าเซินเจียวเจียวตัวของเซินเจียวเจียวหรือจริงๆแล้วก็คือนางเอกของนิยายแต่ในนี้เนี่ยจะเป็นนางร้ายนะใช้คำว่านางร้ายแทนไปแล้วกันนะ ตัวของนางร้ายก็จะมีการสับตัวกันใช่ไหมตัวของนางร้ายจะถูกเลี้ยงดูมาในฐานะของคุณหนู แต่ด้วยความที่ตัวของนางเอกพอรับรู้ความจริงก็โดนส่งตัวกลับมาแต่ว่าไม่ว่าจะพ่อแม่พี่ชายของนางเอกจะรักตัวของนางร้ายมากกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าพล็อตของนางร้ายเนี่ยมันเป็นนางเอกของนิยายมันเลยทำให้เธอได้รับความดีงามของคนคิดแต่งนะครับให้ไปกับตัวนางร้ายหมดซึ่งนางร้ายเนี่ยเป็นนางเอกของนิยายต้องบอกก่อนนะครับในขณะที่นางเอกตัวจริงเนี่ยจะต้องพบกับวิบากกรรมชะตากรรมของนางเอกที่เสียชีวิตไปได้ย้อนเวลากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เธอพบว่ามันจะมีความแตกต่างในชาติที่แล้วก็คือเธอจะได้กระถางดอกไม้วิเศษมาอันหนึ่งซึ่งในกระถางดอกไม้นะครับมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นตามโชคลาภวาสนา ถ้าเธอไม่อยากเสียชีวิตไม่อยากตายแบบชาติที่แล้ว เธอจะต้องทำให้ต้นไม้ในกระถางยังงอกงามขึ้น โดยการเสพวาสนาผู้คน ในรายชื่อของวาสนาผู้คนมากมายนะครับ มันจะมีชื่ออยู่ชื่อหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่อันดับหนึ่ง เป็นคนที่มีวาสนาอันดับหนึ่ง ก็คือเยี่ยนอ๋อง เยี่ยนอ๋องนี่จริงๆแล้วก็คือพระเอกของเรื่องนะครับ มีชื่อว่าหลี่เฉียน ทีนี้สิ่งแรกที่นางเอกเจอเลยก็คือนางเอกจะต้องโดนบังคับแต่งงานกับเยี่ยนอ๋อง ซึ่งเป็นอ๋องที่ได้ชื่อว่าเป็นอ๋องที่สำเร็จเทเมาอ๋องดุร้ายเป็นคนที่ไม่เป็นลบไม่เป็นพาย ฮ่องเต้ไม่รัก มันก็เลยทำให้นางเอกตอบรับทันที สร้างความตกใจให้กับคนตระกูลเซิน เพราะจริงๆแล้วนะ คนที่กุ้ยเฟยประทานมาต้องการให้แต่งงานก็คือบุตรสาวตระกูลเซิน เพราะว่าตัวของพระเอกที่มีชื่อเสียงเหลวแหลกเนี่ยไม่มีใครมาแต่งงานด้วย มันก็เลยทำให้มาลงที่ตระกูลเซินโดยมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เกิดขึ้น แน่นอนว่าเป็นคำสั่งของกุ้ยเฟยในวังเนี่ยมันไม่สามารถปฏิเสธได้ ซึ่งคนที่กุ้ยเฟยหมายตาไว้เนี่ยคือเซินเจียวเจียว มันเลยทำให้ตระกูลเซินไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ตัวเซินเจียวเจียวเนี่ยไม่ยอม มันก็เลยทำให้ผลกรรมนะครับต้องไปตกกับที่นางเอก ซึ่งเป็นบุตรสาวที่แท้จริง แน่นอนว่าตระกูลเซินก็ต้องการให้นางเอกไปแต่งงานด้วยเพื่อที่จะขายเอาลาภยศใช่ไหมนางเอกซึ่งตอนแรกใครๆคิดว่าไม่ตอบรับกลับตอบรับ ซึ่งในเมืองหลวงเนี่ยจะมีหญิงงามอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่ก็คือตัวนางเอกกับเซินเจียวเจียวซึ่งเป็นนางร้ายนะ แต่ว่านางเอกเนี่ยมีเรื่องกับเซินเจียวเจียวที่เป็นนางร้ายก็เลยทำให้ใบหน้าเสียโฉมต้องใช้ผ้าแพรปิดใบหน้าตลอดเวลา ใครๆก็คิดว่านางเอกไม่ยอมแต่งงาน นางเอกกลับยอมแต่งงาน พอนางเอกยอมแต่งงานปุ๊บ เวลาที่ไปเรียนที่สถานศึกษาเพื่อเป็นเพื่อนขององค์หญิงใช่ไหมตัวขององค์หญิงตอนแรกก็ไม่ชอบใจนางเอก เพราะว่านางเอกในชาติที่แล้วไปตามตื้อขอความรักตัวร้าย หรือก็คือกู้เฉินอี้ ซึ่งตัวของกู้เฉินอี้ ซึ่งเป็นพระเอกของนิยาย หรือตัวร้ายของเรื่องนี้จะต้องตกลงป่องชิ้นกับเซินเจียวเจียว ซึ่งเป็นนางเอกของนิยาย หรือตัวร้ายของเรื่องนี้นะ มันเป็นชะตากรรมที่โดนบรรจุมา พอนางเอกรับรู้แล้วว่า ต่อให้เธอพยายามติดตามตัวร้ายเท่าไหร่ ตัวกู้เฉินอี้เท่าไหร่ เขาก็ไม่รักเธออยู่แล้ว นางเอกก็เลยตัดใจพยายามเข้าหาเยี่ยนอ๋องหรือพระเอกแทน ตัวของนางเอกนะครับ ก็ไปหาพระเอกเพื่อที่จะดูดโชคลาภวาสนาของเขา ในยามครั้งแรกที่นางเอกไปเจอพระเอกใช่ไหมเห็นเขากำลังแกล้งนอนหลับอยู่นะ ต้องบอกก่อนว่าพระเอกแกล้งนอนหลับอยู่ใช่ไหม นางเอกก็เลยแกล้งสัมผัสตัวเขาเพื่อดูดโชคลาภวาสนามา มันเลยทำให้นางเอกรู้สึกถึงต้นไม้ในกระถางเนี่ยมันเริ่มงอกงามขึ้น พลังชีวิตเธอกลับคืนมา มันก็เลยทำให้เธอรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนนำโชคให้เธอแท้จริง เธอก็เลยพยายามอกเอาใจเขา พอพระเอกตื่นขึ้นมานางเอกก็แกล้งเอาอาหารไปให้กิน บอกว่าเป็นการขอโทษ แต่พระเอกแกล้งหลับอยู่ก็คิดว่าตัวของนางเอกเนี่ยมาแกล้งลวนลามเขาหลงไหลในความหล่อของเขา อันนี้พระเอกคิดเข้าข้างตัวเองนะ มันก็เลยทำให้พระเอกมองนางเอกนะ เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้จะมาลวนลามเขาหรือเปล่า หลงไหลในความหล่อของเขาหรือเปล่า ซึ่งพระเอกก็ทราบแล้วว่าตัวของนางเอกนะครับเป็นคู่หมั้นของเขา เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีการเปิดเผยไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ พระเอกก็คิดว่านางเอกที่เคยติดตามตัวร้ายหรือกู้เฉินอี้ใช่ไหมคงจะเปลี่ยนใจมาหาเขาเพราะเขาหล่อกว่าดีกว่าเท่กว่า ซึ่งพระเอกก็หลงตัวเองนะครับ แต่ว่าพระเอกมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือพระเอกเป็นพวกที่ประสาทรับรสดีมาก เป็นคนที่ชอบทานอาหาร แล้วจมูกเขาก็ไวพอได้กลิ่นอาหารที่นางเอกทำก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันอร่อยกินแล้วก็ติดใจแน่นอนว่าพระเอกก็จะมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งก็เป็นประเภทเดียวกันด้วย
เขาก็เลยยอมให้อภัยต่อการลวนลามของนางเอกเพราะเห็นแก่อาหารของเธอ
ตอนที่เขาไปแอบดูนางเอกใช่ไหมพอนางเอกสิ้นหวังจากครอบครัวตัวเองก็จะย้ายไปอยู่กับท่านย่าซึ่งอยู่ในสวนเล็กท่านย่าของนางเอกนะครับก็จะไม่พอใจลูกสะใภ้กับพ่ออยู่แล้ว ซึ่งย่าของนางเอกก็อยู่กับอาสาว ซึ่งสามีตายสองคนนะ ก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ใครๆว่าตัวของท่านอาเธอเนี่ยเป็นตัวซวยเป็นผู้หญิงอัปมงคล แต่ท่านย่าของเธอเนี่ยปกป้องอยู่นางเอกก็เลยย้ายมาอยู่นี่ก็เลยทำอาหารให้ท่านย่ากิน มันก็เลยทำให้เธอได้รับความรักจากท่านย่าแทน ตรงนี้นะครับผมมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็ทำอาหาร แน่นอนว่ามันก็จะมีพระเอกนะครับได้กลิ่นอาหารทนไม่ไหวก็พาลูกน้องเนี่ยแอบมาขโมยกินกลางคืนแล้วก็ทิ้งเงินไว้ นางเอกก็ไม่คิดอะไรคิดว่าคงมีจอมยุทธนะครับผ่านมาแล้วก็ได้กลิ่นอาหารแล้วก็กินแล้วก็ทิ้งเงินมาให้ก็คงไม่มาบ่อย แน่นอนว่านางเอกก็ได้อาศัยอาหารของตนเองนะครับผูกสัมพันธ์กับองค์หญิง ซึ่งในตอนแรกองค์หญิงก็ไม่ชอบนางเอกเพราะนางเอกไปรักตัวร้ายหรือกู้เฉินอี้ใช่ไหม แต่ว่าพอองค์หญิงนะครับเริ่มเห็นตัวกู้เฉินอี้เนี่ยมองไปมองมาก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันงี่เง่านะ คือมันจะมีเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆใช่ไหมตัวองค์หญิงก็เริ่มทราบแล้วผู้ชายคนนี้มันหล่อจริงนะครับแต่อย่างอื่นมันไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ มันก็เหมือนเป็นพวกทั่วโป๊ไปใช่ไหมทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจประกอบกับยิ่งสนิทกับนางเอกยิ่งรู้จักนิสัยนางเอกยิ่งได้กินของกินที่อร่อยๆกับนางเอกก็มาสนิทกับนางเอกเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มค่อยๆห่างกับเซินเจียวเจียวซึ่งเป็นนางร้ายนะเพราะว่าจะพยายามใส่ร้ายนางเอกหลายครั้งแม่ทำให้องค์หญิงเริ่มเห็นท่าแท้แล้วมันก็เลยทำให้ห่างออกไปเรื่อยๆในเวลาเดียวกันพระเอกก็แวะเวียนมาหานางเอกเรื่อยๆนะนางเอกก็อาศัยความรู้ฝีมือในการทำอาหารของเธอซึ่งเธอเรียนจากอาจารย์ของเธอในชาติที่แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์ของเธอในชาติที่แล้วเนี่ยเป็นคนที่ทะลุมิติเข้ามาในนิยายเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้มากมายให้กับนางเอกซึ่งนางเอกในชาติที่แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ความรู้ตรงนี้อาศัยคิดว่าถ้าเธอทำดีกับพ่อแม่ทำดีกับเซินเจียวเจียวจะได้ความรักของครอบครัวกลับคืนมาเธอก็เลยอาศัยความรู้ในการทำอาหารความรู้ในด้านธุรกิจที่อาจารย์สอนเนี่ยประจบเอาใจเซินเจียวเจียวทำให้เซินเจียวเจียวประสบความสำเร็จ แต่พอมาชาตินี้เธอผิดหวังกับครอบครัวผิดหวังกับการได้รับความรักจากครอบครัวแล้วเธอก็เลยไม่สนใจตรงนี้เธอก็เลยทำอาหารมาขายทำอาหารให้ท่านย่าแทนมันก็เลยทำให้ชีวิตนางเอกรุ่นโลดมีการก่อตั้งร้านค้ามีอะไร ตรงนี้มันก็เลยทำให้ร้านค้าของนางเอกนะครับกลายเป็นอันดับหนึ่งในเมืองหลวงนางเอกก็เป็นเถ้าแก่เนี้ยที่มีเงินนะครับโดยชื่อของร้านค้าเนี่ยก็อยู่ในนามของท่านย่ากับท่านอาเธอมันก็เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่มีใครรู้ว่านางเอกเป็นเจ้าของธุรกิจ แน่นอนว่าคนที่รู้นะก็จะมีพระเอกมีตัวร้ายมีใครๆหลายคนที่สืบเรื่องราวของนางเอกแล้วสุดท้ายพอตัวร้ายอย่างกู่เฉินอี้เนี่ยพอเห็นนางเอกใช่ไหมว่าไม่ได้สนใจเขาก็มีความรู้สึกเสียดายเห็นว่านางเอกทำอาหารอร่อยไปให้พระเอกก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้เคยชอบกูแล้วทำไมตอนนี้ไม่ชอบกูใช่ไหมก็มีความรู้สึกว่าอยากได้นางเอกมาประกอบกับในงานเลี้ยงขององค์หญิงใหญ่ใช่ไหมนางเอกที่ทราบข่าวว่าณที่ตรงนี้พระเอกจะโดนลอบทำร้ายทำให้เสียขา สุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนโหดร้ายฉุนเฉียว
แล้วพอลูกน้องหรือคนสนิทของเขาเสียชีวิตอีกเขาก็ยิ่งเป็นคนโหดเหี้ยมขึ้น
นางเอกเลยต้องเข้าไปร่วมงานเลี้ยงในจวนขององค์หญิงเพื่อหยุดยั้งเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับพระเอกพูดง่ายๆคือต้องไปช่วยพระเอกจัดการกับพวกนักฆ่า ซึ่งนางเอกก็ทำได้สำเร็จแต่ว่าในระหว่างนั้นเองนางเอกก็ได้ไปเผลอช่วยชีวิตตัวร้ายกู้เฉินอี้ไว้ซึ่งตัวของกู้เฉินอี้ที่สลบพอฟื้นขึ้นมาก็คิดว่าคนที่ช่วยไว้คือเสินเจียวเจียว
ซึ่งเสินเจียวเจียวได้ฉวยโอกาสจูบเขาเพื่อป้อนน้ำทำให้ได้สติขึ้นมาตัวกู้เฉินอี้ก็เลยคิดที่จะรับผิดชอบเพื่อแต่งงานกับเธอ
มันก็จะมีการสู่ขอพระเอกพอรู้ข่าวว่ามีคนจะไปสู่ขอนางเอกเขาก็ไปด้วยแน่นอนว่ามันก็จะไปสู่ขอพร้อมกันพระเอกก็เอาของมั่นไปมากกว่ามันก็เลยทำให้พ่อของนางเอกนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยรักนางเอกเนี่ยเกิดอาการตกใจมีความรู้สึกว่าทำไมมาสู่ขอตัวเสินเจียวเจียวพร้อมกันจะมีการสลับคู่หรือเปล่า ปรากฏว่าพระเอกบอกว่ากูจะมาสู่ขอนางเอกนะมันก็เลยทำให้มีการจัดงานแต่งงานนะครับในขณะที่ตัวร้ายนะคิดว่าได้แต่งงานกับนางเอกก็ดีเพราะเขาเริ่มรักนางเอกแล้วนะเริ่มรู้สึกเสียดายนางเอกพูดตรงนะมีความรู้สึกว่าของที่มันเหมือนของตายของกูเนี่ยมันไปชอบคนอื่นเขารับไม่ได้มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าถ้าได้แต่งงานกับนางเอกก็ดีแต่ปรากฏว่าพอพระเอกเปิดใจว่าจะสู่ขอนางเอกปุ๊บมันก็เลยทำให้ทุกอย่างลงตัว ตัวร้ายก็คู่กับนางร้ายไปพระเอกก็คู่กับนางเอกแต่ตัวร้ายนะครับก็ยังมีความพยายามที่จะให้ได้นางเอกมาก็จะมีหลายครั้งนะครับพยายามช่วงชิงตัวนางเอกแต่ก็ไม่สำเร็จและทีนี้หลังจากแต่งงานใช่ไหมมันจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือมันจะมีเมืองหนึ่งประสบภัยตัวของฮ่องเต้ก็เจตนาจะส่งพระเอกไปเพราะว่าไม่มีใครอยากไปใครๆก็รู้ว่าถ้าเกิดไปเนี่ยต้องตายแน่นอนซึ่งฮ่องเต้ก็ไม่ได้รักพระเอกนะก็เลยกะส่งพระเอกไปพระเอกก็เลยไปพระเอกก็ป่วยติดโรคระบาดนางเอกทราบข่าวนางเอกก็ไปช่วยเหลือแล้วในเวลานั้นเองนะครับตัวของกู่เฉินอี้เนี่ย ก็ต้องการที่จะสร้างชื่อเสียงด้วยแล้วความจริงมันก็เปิดเผยขึ้นมาว่าตัวของกู่เฉินอี้หรือตัวร้ายใช่ไหมเป็นลูกลับๆของฮ่องเต้ที่เกิดกับเมียคนอื่นเป็นเมียของเพื่อนสนิทตัวเองพูดง่ายๆคือแอบไปมีอะไรกับเมียเพื่อนตัวเองนะครับเลยทำให้เกิดตัวร้ายขึ้นมาแน่นอนว่าฮ่องเต้ต้องการที่สนับสนุนนะมีการบริจาคเงินมีการบริจาคทรัพย์สินอะไรให้ไปใช่ไหมแต่พอตัวร้ายเดินทางไปครับต้องประสบกับความผิดหวังเพราะว่าตัวนางเอกนะได้เดินทางไปถึงเมืองที่พระเอกประสบภัยเรียบร้อยแล้วได้ใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอนะซื้อยาซื้อเสบียงอาหารมาแจกจ่ายผู้คนทั้งรักษาพระเอกให้หายดี แต่ว่าตัวร้ายก็ไม่ลดความพยายามนะ ตัวร้ายก็จับตัวนางเอกไปได้พูดง่ายๆคืออาศัยช่วงที่พระเอกไม่อยู่เนี่ยจับตัวนางเอกไป มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกต้องมาช่วยนางเอก แต่ว่าตัวร้ายก็ได้จับตัวนางเอกมา แล้วพอรู้ว่านางเอกท้อง
ก็แอบเอายาที่กินแล้วเหมือนตายให้นางเอกกิน เพื่อจะแลกตัวนางเอกกับเมือง แล้วตัวร้ายจะได้สวมรอยเป็นผู้ช่วยเหลือเมืองแทน เพื่อช่วงชิงหรือขโมยชื่อเสียงของพระเอก
แต่ตอนที่ดื่มยานะครับ มันจะมีสายของเซินเจียวเจียวซึ่งเป็นนางร้ายนะแฝงมา เอายาพิษให้นางเอกดื่ม มันเลยทำให้นางเอกเสียชีวิต ซึ่งพอนางเอกเสียชีวิตร่างของนางเอกก็หายไป
พระเอกที่เห็นนางเอกใกล้ตายแล้วอยู่ร่างก็หายไป ก็คิดว่ามีคนขโมยศพนางเอกไป เขาก็เลยโกรธแค้นไปไล่ฆ่าตัวร้าย แต่ว่าตัวร้ายโชคดีที่ได้องครักษ์ลับของฮ่องเต้มาช่วยไว้จึงหนีรอดไปได้
กว่าตัวร้ายจะกลับไปถึงเมืองหลวงได้ก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสระดับหนึ่ง พระเอกที่กลับไปเมืองหลวงนะต้องบอกก่อนว่าพอสูญเสียนางเอกไปเขาก็กลายเป็นคนที่โหดร้ายไม่สนใจตัวเองไล่ฆ่าคนไปมากมายครับ
เขาที่ต่อสู้มาตลอดทางกว่าจะกลับถึงเมืองหลวงโดนลอบทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ยอมดื่มยาก็เลยทำให้สุขภาพทรุดโทรมลง
มันก็เลยทำให้เขาไม่สนใจอะไร สนใจว่าจะฆ่าตัวร้ายให้ตาย ขัดขวางตัวร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คิดว่าจะตายตามนางเอกไป ในเวลาเดียวกันพอนางเอกฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่าความจำเสื่อมอีก ก็โดนสาวรับใช้ซึ่งหลงรักตัวร้ายนะครับ พาไปบอกว่าจริงๆแล้วนะ เธอเป็นคนรักของตัวร้าย ต้องการพานางเอกกลับไปเมืองหลวง
โดยตัวสาวใช้จะอาศัยตัวของนางเอกเพื่อที่จะได้กลายไปเป็นอนุของตัวร้าย แต่ตัวของนางเอกถึงแม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำแต่ว่าเธอยังเป็นคนที่ฉลาด เธอเลยสังเกตเห็นได้ว่าสาวใช้ไม่มีความจริงใจกับเธอ นางเอกเลยฉวยจังหวะที่สาวใช้ไปติดต่อคนรับใช้ของคนร้ายที่ทิ้งไว้แล้วหลบหนีออกมา แต่ว่านางเอกที่หลบหนีออกมากำลังท้องอยู่ก็เลยเหนื่อยสลบไปก็ได้ชาวบ้านมาช่วยเหลือไว้
เธอก็ไปอยู่กับชาวบ้านเนี่ยแล้วก็ค่อยคิดสูตรอาหารให้ชาวบ้านไปขาย จนกระทั่งชาวบ้านมีเงินก็นำพาเธอกลับเมืองหลวง แน่นอนว่านางเอกก็ต้องหนีการไล่ล่าของลูกน้องของตัวร้ายด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนี้มันจะมีตัวละครตัวนึงนะ ซึ่งผมลืมเล่าไปได้มาช่วยนางเอกไว้ ซึ่งตัวละครตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวละครที่นางเอกเคยไปเจอ เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีรายชื่อในโชคลาภที่นางเอกต้องการเสพเหมือนกัน แต่ว่านางเอกก็ไม่ได้ชอบอะไรฝ่ายแค่มีการพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหลงรักนางเอกพอคิดว่าคล้ายคู่มั่นที่เสียชีวิตไป พอมาช่วยเหลือนางเอกต้องการที่จะเอาตัวนางเอกเป็นเมียแทนคู่มั่นตัวเอง เห็นนางเอกกำลังท้อง เกิดอาการตกใจ และก็รับรู้ได้ว่านางเอกไม่ใช่คู่มั่นเขา ก็เลยช่วยเหลือนางเอกอย่างลับนะครับทำให้นางเอกได้มาเจอพระเอก
ซึ่งพระเอกในตอนนั้นก็ได้ร่วมมือกับองค์รัชทายาทจัดการกับตัวร้ายและฮ่องเต้ได้เรียบร้อยแล้ว และก็ได้ดันองค์รัชทายาทขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไป ส่วนพระเอกก็ใกล้ตายเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ว่าผลบุญกุศลของนางเอกมากมายที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ซึ่งตอนนี้ถ่ายทอดไปอยู่ในลูกก็ได้ย้อนกลับมาหาพระเอก และช่วยให้พระเอกสามารถรอดชีวิตได้
ถางเนี่ยมันหายไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าการที่พระเอกอยู่ใกล้นางเอกเนี่ยมันจะมีผลบุญอยู่ เพราะว่ากระถางเนี้ยมันได้มาเกิดใหม่เป็นลูกของนางเอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็เลยทำให้เรื่องนี้จบลงที่พระเอกกับนางเอกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข องค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์แทนฮ่องเต้องค์เก่า พอองค์รัชทายาทสละราชบัลลังก์ก็ให้ลูกของพระเอกกับนางเอกเนี่ยกลายเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปนะครับผม ส่วนบทสรุปตัวของนางร้ายนะ ต้องบอกก่อนนะว่าผมอาจจะลืมเล่าไปนะว่าตัวของนางร้ายเนี่ยพอจะแต่งงานกับตัวร้ายใช่ไหมตัวพี่ชายของนางเอกนะครับซึ่งหลงรักนางร้ายมาตลอดเฝ้าฟักฟูมาตลอดใช่ไหมก็ได้ทำการข่มขืนนางร้ายก่อนที่จะแต่งงานทำให้ตัวนางร้ายท้องพอตัวนางร้ายได้แต่งงานกับตัวร้ายใช่ไหมก็พยายามจะมีอะไรกันจนสำเร็จ ตัวร้ายก็ไม่ได้รักตัวนางร้ายหรอกเพราะคิดว่าจะเอานางเอกมาเป็นเมียให้ได้มันก็เลยทำให้ตัวนางร้ายเนี่ยไม่พอใจวางแผนฆ่านางเอกหลายครั้ง
แต่ทีเนี้ยตอนที่เกิดเรื่องมันจะมีการจลาจลในเมืองเกิดขึ้น ตัวพี่ชายนางเอกก็ได้มาช่วยนางร้ายไว้ทำให้ตัวนางร้ายหนีไปกับพี่ชายนางเอก แต่สุดท้ายตัวนางร้ายก็ได้ฆ่าพี่ชายนางเอกทิ้ง ก่อนที่ตัวนางร้ายจะเจอพวกพระเอกจับตัวไปอยู่กับตัวร้าย พอเจอตัวร้ายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองก็ต่างทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนสุดท้ายก็ฆ่ากันตายทั้งคู่
มันจะเป็นฉากจบของตัวละครสองตัวนี้นะซึ่งในเรื่องนี้มันก็จะมีตัวละครอีกคู่หนึ่งซึ่งผมลืมเล่าไปนะครับก็คืออาหญิงของนางเอกซึ่งสามีเสียชีวิตสองครั้งจากการแต่งงานย้ายมาอยู่ท่านย่าซึ่งอาหญิงของนางเอกก็จะได้รักกับเซียวอ๋องซึ่งเป็นน้องชายที่ฮ่องเต้รักที่สุดแต่ว่าพอตัวเซียวอ๋องพยายามจะช่วยเหลือตัวนางเอกกับพระเอกใช่ไหมมันเลยทำให้ฮ่องเต้มองเป็นศัตรู เซียวอ๋องก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือครอบครัวนางเอกนะครับประกอบกับรักตัวอาหญิงของนางเอกด้วยมันก็เลยทำให้พลิกเกมได้นะครับผมสำหรับเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาเกิดใหม่ครั้งหน้าข้าขอเป็นนางเอกนะครับในเรื่องมันก็จะจบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาเกิดใหม่ครั้งหน้าข้าขอเป็นนางเอกนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ใช่ไหมเนื้อเรื่องนะครับมันจะคล้ายๆกับเรื่องหยกเล้นชะตาพล็อตเรื่องจะคล้ายๆกันเลยนะผสมกับเรื่องนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนพูดง่ายคือมันจะมีนิยายสองเรื่องมาบวกกันมันเลยทำให้มีความสนุกนะครับที่แตกต่างจากหลายๆเรื่องนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดใครเป็นสายทำอาหารใช่ไหมมันก็จะมีส่วนคล้ายกับนิยายเรื่องคู่มือการเอาตัวรอดของยอดนักกินด้วยเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของอาหารมากมายนะครับมาเสิร์ฟให้เราอ่านแล้วมีความรู้สึกน้ำลายสอเพราะนางเอกมี skill ในการทำอาหารใช้ร้านอาหารนะครับในการก่อร่างสร้างตัวมัดใจพระเอกทำเงินให้กับตัวเองมากมายจนสุดท้ายสามารถช่วยเหลือพระเอกได้ พูดง่ายๆนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะซึ่งมันจะมี skill ของสามเรื่องนะครับมันจะมาแนวสามเรื่องก็คือ หยกเล้นชะตานิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนคู่มือการเอาตัวรอดของยอดนักกินพูดง่ายคือในเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาเนี่ยมันจะรวมทั้งสามเรื่องไว้ด้วยกันแน่นอนว่ามันจะมีส่วนประกอบที่จะแชร์กันมานะ มันก็จะมีหลายส่วนที่คล้ายๆกันนะครับผมเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของทั้งสามเรื่องมากกว่าต้องใช้คำนี้นะแน่นอนว่าโครงเรื่องหลักๆนะครับมันใช้คล้ายกับนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนก็คือ นางเอกของนิยายจะกลายเป็นตัวร้ายของเรื่องเป็นนางร้ายของเรื่องที่นางเอกจะต้องต่อสู้นางเอกจากตัวประกอบนะครับก็ต้องเอาชนะตัวร้ายให้ได้ประมาณนั้นนะ มันจะคล้ายๆกับนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนส่วนที่เติมเต็มมาก็คืออาหารการกินจะมีอาหารมากมายเสิร์ฟเข้ามาแน่นอนว่าแม้จะไม่มากเท่ากับคู่มือเอาตัวรอดของยอดนักกินก็ตามแต่มันก็มีอาหารมากมายอะไรที่เสิร์ฟเข้ามาทำให้เราชวนจินตนาการชวนน้ำลายสอมันก็มีส่วนผสมนะครับอาหารอาจจะน้อยกว่านะครับประมาณครึ่งๆอ่ะพูดกันตรงๆนะแต่ว่ามันก็มีเสิร์ฟเข้ามาเรื่อยจึงถือว่าเป็นนิยายที่มีการเสิร์ฟเรื่องราวของอาหารนะครับเข้ามาสอดแทรกได้เรื่อยๆนะครับไม่มีเบื่อ มีอาหารเข้ามาเรื่อยๆนะครับชวนให้เรามีความรู้สึกเฮ้ยอาหารชิ้นนี้มันน่ากินนะเว้ยมันจะมาเรื่อยๆแม้ไม่มากมายเท่ากับคู่มือเอาตัวรอดของยอดนักกินก็ตามแต่มันก็จะมีมาเรื่อย เสิร์ฟมาเป็นช่วงๆช่วงๆนะครับ สามสี่ ตอนเสิร์ฟมาบ้าง สามสี่ ตอนเสิร์ฟมาบ้างไม่ได้ถี่มากนะแต่ก็เสิร์ฟมาแบบไม่ขาดเลยนะครับแต่ต้นจนจบมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะครับเป็นส่วนผสมลงตัวของทั้งสองเรื่องนี้ประกอบกับอีกพล็อตของหยกเล้นชะตาก็มีคล้ายกันเพียงแต่เรื่องนี้มันมีคำอธิบายก็คือว่าเรื่องนี้มันเป็นนิยายตัวร้ายของเรื่องเซินเจียวเจียวเนี่ยมันเป็นลูกรักมันก็เลยได้รับความรักของครอบครัวไปแทนนางเอกซึ่งนางเอกในนิยายเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบ มีการพลิกเอาคืนถ้าในเรื่องหยกเล้นชะตานางเอกได้รับการช่วยเหลือจากหยกวิเศษ นางเอกในเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาใช่ไหมก็จะได้รับการช่วยเหลือจากกระถางวิเศษกระถางวิเศษเนี่ยคือทำให้นางเอกสะสมบุญนางเอกเห็นรายชื่อแรกเป็นพระเอกก็เข้าใกล้พระเอกอาศัยอาหารผูกสัมพันธ์กับพระเอกทำให้พระเอกหลงรัก
เรียกได้ว่ากุมกระเพาะบุรุษได้กุมหัวใจก็ไม่ใช่เรื่องยาก
มันก็จะมีพ่อแง่แม่งอนนิดนึงเพราะว่าพระเอกรู้ความจริงจากนางร้ายเซินเจียวเจียวใช่ไหมรู้ว่านางเอกนะครับอาศัยโชคลาภจากเขาพระเอกก็มีนอยนิดนึงนะคิดว่านางเอกทำดีเพื่อหวังผลหรือเปล่าเข้าหาเขาเพื่อหวังผลหรือเปล่าตอนแรกพระเอกจะหลงตัวใช่ไหมคิดว่าเฮ้ยนางเอกหลงรักกูแน่เลยเข้าหากูแต่ปรากฏว่าไม่ใช่มันก็เลยทำให้จุดสุดท้ายนะพระเอกก็คิดได้ว่าจริงๆแล้วเขารักนางเอกไม่สนใจว่านางเอกจะเข้าหาเขาเพราะอะไรก็ตามสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะรักเขาสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขามันก็เลยทำให้พระเอกซึ่งรักนางเอกนะครับเพียงแต่ขี้เก๊กอะพูดง่ายๆคือหลงตัวเองนิดนึงอะไม่ค่อยยอมรับว่ารักนางเอกใช่ไหมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนางเอกเนี่ยแต่งงานกับเขาเพราะเป็นคู่มั่นเขาก็ต้องดูแลนางเอกในฐานะสามีอยู่แล้วตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนะครับพอคลายความขี้เก๊กนะครับรู้ว่ารักนางเอกจริงก็ทุ่มเทความรักให้กับนางเอกแน่นอนนางเอกเข้าหาพระเอกในตอนแรกเนี่ยก็พูดตรงๆก็คืออาศัยพระเอกเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะมีชีวิตนางเอกเข้าใกล้พระเอกยิ่งดูโชคลาภของพระเอกสัมผัสตัวเขาแต่ต้องเนื้อตัวเขาพระเอกก็คิดว่านางเอกลวนลามใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนางเอกแค่ต้องการดูโชคลาภจากเขามันก็เลยทำให้นางเอกนะครับยิ่งสวยขึ้นผิวพรรณดีขึ้นแผลเป็นที่หน้านะครับหายลงกลายเป็นใบหน้าที่งดงามพระเอกเห็นในวันแต่งงานก็ตกตะลึง แต่มันก็จะมีช่วงที่พระเอกกับนางเอกงอนกันนางเอกก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปหาคนอื่นใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไงว่ามันจะมีตัวประกอบตัวหนึ่งที่คู่มั่นตายใช่ไหมนางเอกก็เปลี่ยนเป้าหมายไป
แต่พอนางเอกอยู่ใกล้อีกฝ่ายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนสุดท้ายก็เลือกที่จะตายดีกว่า
ในช่วงนั้นร่างกายของนางเอกก็ทรุดโทรมลง บาดแผลก็ค่อยๆกลับมา เธอใกล้ตายแล้วเธอก็ยังแข็งใจนะครับจนสุดท้ายมาคืนดีกับพระเอกได้มันก็เลยทำให้ชีวิตของนางเอกกลับมานะครับพอแต่งงานกับพระเอกมีอะไรกับพระเอกยิ่งมีอะไรกันใช่ไหมนางเอกก็ยิ่งงดงามขึ้นกระถางดอกไม้ก็ยิ่งโตขึ้นนะครับแน่นอนว่าตอนที่พระเอกป่วยที่ตอนที่ติดโรคระบาดใช่ไหมนางเอกก็ได้ช่วยเหลือพระเอกนะครับโดยการเอาผลของต้นไม้เนี่ยให้พระเอกกินมันเลยทำให้พระเอกหายจากการป่วยนะครับซึ่งในช่วงที่นางเอกรักษาพระเอกที่หายจากโรคระบาดแล้วใช่ไหมนางเอกก็อาศัยชีวิตอยู่ที่เมืองนั้นช่วยเหลือผู้คนจนกลายเป็นเทพธิดา แล้วก็มีอะไรกับพระเอกจนกระทั่งตั้งท้องกระถางต้นไม้ก็หายไปกลายเป็นลูกของนางเอก แน่นอนว่าก่อนที่นางเอกจะโดนโรคทำร้ายหลายๆอย่างใช่ไหมตอนช่วงนี้นะครับมันก็จะเป็นช่วงที่นางเอกกับพระเอกนะครับมีการฟูมฟักความรักกัน พระเอกพอรู้ว่านางเอกตายเสียใจไม่สนใจตัวเองนะครับต่อสู้โดยไม่สนใจชีวิตก็เกือบตายนางเอกกลับมาใช่ไหมอาศัยบุญบารมีนะครับของลูกแล้วก็ของตัวเองนะครับสามารถทำให้พระเอกรอดชีวิตได้อันนี้มันเป็นความรักความผูกพันระหว่างพระเอกกับนางเอกพูดถึงลักษณะนิสัยของนางเอกนะครับผมนางเอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในชาติก่อนนะครับเธอเป็นผู้หญิงโง่เป็นตัวประกอบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความรักจากพ่อแม่พี่น้องแม้กระทั่งตัวร้ายหรือนางเอกของนิยายอย่างเซินเจียวเจียวเธอเลยไม่อาศัยความรู้ความสามารถของเธอในการทำให้ชีวิตดีขึ้น
ประจบประแจงเอาใจเพียงนางร้าย
คิดว่าสักวันหนึ่งจะได้ความรักจากครอบครัวแต่ปรากฏว่าไม่ได้มันเลยทำให้เธอตายในฐานะตัวประกอบไปแต่พอย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่เธอรับรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอต้องการคืออะไรเธอแค่อยากมีชีวิตอยู่เธอจึงตัดความรักจากครอบครัวทิ้งไม่ต้องการแล้วเธอก็เลยเข้าหาคนที่รักเธอจริงไม่ว่าจะเป็นท่านย่าท่านอาหรือแม้กระทั่งตัวพระเอกนะครับแน่นอนว่าถึงแม้จะเข้าหาพระเอกในครั้งแรกเนี่ยก็คือเพื่อผลประโยชน์ก็ตามแต่สุดท้ายเธอก็ค่อยๆรักพระเอกช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่พระเอกรักเขาอย่างจริงจังนะครับยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือพระเอกไม่ว่าจะเป็นเงินมากมายที่เธอสะสมเพื่อซื้อเสบียงอาหารเพื่อซื้อยารักษาโรคมาช่วยเหลือผู้คนทำให้พระเอกได้รับชื่อเสียงแม้กระทั่งยามที่พระเอกใกล้ตายเธอก็มอบของวิเศษไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ยให้พระเอกกินเพื่อที่ให้พระเอกรอดชีวิตต้องบอกก่อนนะครับว่ากระถางวิเศษเนี่ยมีแค่เธอเห็นเพียงคนเดียวตอนหลังจะมีนางร้ายอย่างเซินเจียวเจียวเห็นด้วยก็ตามแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ทำได้แค่อิจฉานางเอกเท่านั้นที่ว่านางเอกมีของดีช่วยเหลือลักษณะของพระเอกตอนแรกก็เหมือนเป็นลูกที่พ่อไม่รักทำตัวเสเพใครๆคิดว่าเขาเป็นองค์ชายที่ไม่ได้เรื่อง แต่จริงๆแล้วนะเขาเป็นคนเก่งนะครับเป็นแค่เด็กเรียกร้องความสนใจแล้วกันมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับความรักความเมตตาพ่อไม่ชอบ แต่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาทั่วไปปกติ แม่เสียชีวิตแล้วนะเพียงแต่ว่าได้รับการดูแลจากกุ้ยเฟยกุ้ยเฟยก็อยากเห็นเขาได้ดีอะพูดตรงๆก็เลยพยายามมั่นหมายนางเอกให้ พอพระเอกเจอนางเอกครั้งแรกด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อและก็หลงตัวเขาก็คิดว่านางเอกเนี่ยเข้าใกล้ชิดเขาเนี่ยเพื่อต้องการลวนลามหลงรักเขา เขาก็ยิ้มนะครับชอบใจนะคิดว่าเออคู่มั่นคนนี้มีตาจริงๆก็คือเขาเนี่ยแอบชอบนางเอกโดยที่ไม่รู้ตัวหลงไหลอาหารที่นางเอกทำแต่ก็ยังไม่ยอมรับจนสุดท้ายนะครับพอได้ใกล้ชิดนางเอกมากใช่ไหมเขาก็เริ่มรับรู้แล้วว่าเขารักนางเอกเวลาตัวร้ายอย่างกู่เฉินอี้ซึ่งเป็นพระเอกของนิยายแม้พยายามที่จะเข้าใกล้นางเอกมีคนหลายคนเนี่ยพยายามช่วงชิงตัวนางเอกไปเขาก็มีอาการหึงหวงยอมตายเพื่อนางเอกเพื่อช่วยเหลือนางเอกพูดง่ายคือเขาเนี่ยรู้ใจตัวเองตั้งนานแล้วเพียงแต่ไม่ค่อยยอมรับกับใครเท่านั้นอาศัยข้ออ้างนู่นข้ออ้างนี่นะ จนกระทั่งหลังแต่งงานเนี่ยเขาถึงจะยอมรับจริงๆนะครับว่าเขาเนี่ยรักนางเอกแน่นอนว่าหลังแต่งงานเนี่ยไม่ได้เข้าหอเขาก็เกิดอาการงอนนะครับผมอะไรวะผู้หญิงคนนี้ไม่รักกูหรือไงมานะครับก็จะมีการงอนนิดๆหน่อยๆนะ จนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเวลาพิสูจน์ทำให้เขารับรู้แล้วจริงๆว่านางเอกรักเขาแค่ไหนเขาก็รักนางเอกแค่ไหนก่อนที่จะลงเอยอย่างสุขสมนะครับผมสำหรับเรื่องนี้มันเลยทำให้เรื่องนี้ครับเป็นอีกเรื่องนึงที่อ่านสนุกและเพลิดเพลินนะถ้าเกิดใครชอบสายกินใครชอบสายดราม่านะครับจะมีดราม่าสอดแทรกมานิดๆหน่อยนะครับนิยายย้อนเวลาทะลุมิติเข้ามานิยายนะครับพูดง่ายๆคือเรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตาเนี่ยมันรวมพล็อตของนิยายหลายเรื่องเข้ามาได้อย่างกลมกล่อมลงตัวทำให้เราอ่านอย่างสนุกอย่างลื่นไหลบทแง่งอนของพระเอกนางเอกก็มีบทที่พระเอกคิดเข้าข้างตัวเองก็มีเป็นสายเปย์พวกนี้เป็นทาสเมียอะไรมันก็มีมันทำให้เรื่องนี้ครับเป็นอีกเรื่องที่เราอ่านสนุกและเพลิดเพลินกับมันนะครับ สำนวนการแปลภาษานะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะเท่าที่อ่านเท่าที่สังเกตนะครับอาจจะมีคำผิดเล็กน้อยไม่ถือว่ามากนะ ถ้าไม่สังเกตเนี่ยอาจจะไม่เห็นเลยพูดง่ายคือเราสามารถอ่านได้อย่างเพลิดเพลินนะครับแทบจะไม่ติดขัดอะไรเลย สำนวนการแปลนะครับก็ถือว่าแปลได้อย่างดีนะเรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่อ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินนะครับ แรงที่ผมให้นะครับประกอบกับความอร่อยของอาหารที่เราจินตนาการใช่ไหมผมให้เรื่องนี้แรง S นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่เคยประทับใจนิยายเรื่องนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนหยกเล้นชะตาหรือแม้กระทั่งคู่มือการเอาตัวรอดของยอดนักกินนะครับผมผมว่าพอได้อ่านเรื่องนี้ คุณจะได้พบกับความเพลิดเพลินของเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของนิยายสามเรื่องนะครับมาผสมเป็นเรื่องนี้มันเลยทำให้เรื่องวาดชีวิตลิขิตชะตานะครับถือว่าเป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกและเพลิดเพลินกับมัน ผมว่าถ้าเกิดใครชอบแนวนะครับสุขสมนะครับชอบแนวของกิน
ชอบแนวตัวเอกแก้ไขชะตากรรมของตนเองที่
ต้องประสบกับชะตากรรมของนางเอกของนิยายพระเอกของนิยายหรือตัวร้ายของเรื่องนางร้ายของเรื่องต้องมาเล่นงานทั้งนางเอกกับพระเอกทำให้ทั้งคู่ต้องเอาตัวรอดนะครับกับบทที่สวรรค์ลิขิตมาที่ผู้เขียนนิยายลิขิตมา นางเอกกับพระเอกต้องเอาตัวรอดนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่อ่านสนุกและอ่านเพลิดเพลินนะครับผมขอบคุณนะครับ